ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารเติมแต่งอูมามิออกมาจากสารธรรมชาติโดยทั้งหมดใช้เวลาเคี่ยวต่อตัวเนี่ยประมาณ 1-2 วัน ผมแบงค์พัชระปัญญายงนะครับอยู่ที่ร้าน Pot Luck นะฮะเป็น Family Hot Pot ครับ คอนเซปต์ของร้านนี้นะฮะเป็นที่มาก็มาจากไอเดียของนิน่าผมพานิน่าไปงานที่ไต้หวันมาได้ไปทาน hot pot นะครับในหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นเองก็ดีของจีนเองก็ดีนะครับนิน่าก็เลยมาจับมือกับน้องสะใภ้ผมกับเพื่อนสนิทเขาทำคอนเซปต์ว่าเป็น Family Place เป็น Family Hot Pot ที่ที่สามารถมีครอบครัวมา enjoy กันได้มาสนุกสนานกันได้แล้วก็มารับประทานอาหารกันได้รวมไปถึงอาหารที่เกริ่นไปก็คือว่าไม่มี MSG นะฮะไม่มีผงชูรสไม่มี preservative ก็คือไม่มีสารกันบูดไม่มีไนเตรตไนไตรท์นะฮะบอแร็กซ์ไม่ใส่นะครับเนื่องจากน้องชายผมมีแลบในการทำอาหารส่งครัวต่างๆอยู่แล้วในประเทศไทย ซุปของร้านเราจะมีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันนะครับที่เป็นประจำแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นซึ่งจะเป็น seasonal นะฮะแต่ 6 ตัวหลักที่เป็นประจำเนี่ยมีทั้งหมดมีไทยจีนญี่ปุ่นฝรั่งมีหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมาทานได้ตั้งแต่ชาบูน้ำดำนะฮะซุปปลาแห้งน้ำใสนะครับซุปเล้งนะฮะต้มยำน้ำข้นต้มยำน้ำใสนะครับแม้กระทั่งหม่าล่าของจีนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมาทดลองได้หมดเลยน้ำจิ้มมีทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันไทยจีนญี่ปุ่นฝรั่งมีหมดครับจิ้ม signature ของเรานะฮะจะมีตัวในส่วนของตัวงาขาวที่ใส่ยูสุด้วยนะครับก็จะไม่มีที่อื่นเลยที่ใส่น้ำส้มยูสุนะฮะอีกหนึ่งตัวที่เราชอบมากแล้วก็ลูกค้าชอบมากคือน้ำจิ้มงาดำสุกี้โบราณก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติซีฟู้ดสีเขียวเราซีฟู้ดสีแดงรวมไปถึงห้ามพลาดไม่ได้แจ่วฮ้อนครับพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพนะฮะเราไปดูของจริงกันเลยครับ นี้ก็ signature ของเรานะฮะอย่างที่บอกไปว่าจะมีในส่วนของตัวน้ำซุปเนี่ย6แบบด้วยกันนะครับอันนี้เราเลือกมา3แบบที่เป็น signature ก็คือจะมีในส่วนของตัวสุกี้น้ำดำนะครับซึ่งจะไม่หวานเกินไปนะครับถ้าหวานเกินไปแบบญี่ปุ่นเนี่ยต้องไปจิ้มไข่ดิบซึ่งคนไทยจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่มีในส่วนของหม่าล่านะฮะรวมในส่วนของตัวน้ำซุปใสนะครับซึ่งทำมาจากตัวปลาแห้งนะฮะ แล้วตัวนี้ครับเป็นเมนู tower นะครับมากัน2คนถึง4คนเนี่ยอิ่มนะครับผักเราครบนะฮะเนื้อเรามีทุกประเภทเลยนะครับทุกอย่างสดหมดนะครับที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกรดไหนก็แล้วแต่ทั้ง 4-5 เกรดที่เรามีรวมไปถึงเกรด top เนี่ยนะครับอย่างตัว Australian Wagyu เนี่ยเป็นเนื้อที่ไม่มีการฉีดไขมันนะฮะเราคัดมาจากฟาร์มที่เนื้อที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีนะครับไขมันแทรกจริงไม่ได้เป็นการฉีดไขมันนะครับในญี่ปุ่นจะมี2เกรดก็คือตัวฉีดไขมันที่จะระบุไว้เลยว่าฉีดไขมันไม่งั้นผิดกฎหมายกับตัวที่ไม่ฉีดไขมันก็จะแพงหน่อยอีกหนึ่ง signature ของเรานะครับเด่นมากก็คือข้าวหน้าเนื้อก็จะเป็น Australian วากิวเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น ย่างนะฮะกับทางด้านของน้ำซอสพิเศษของเรา แล้วก็ไข่แดงดองนะครับของ The Show อยู่ข้ามคืน 1 วัน ไข่ขาวตีจนเป็นฟองนะครับคลุกให้เสร็จแล้วรับประทาน signature ของเราเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายลาบนะครับลาบทอดนะครับหรือเป็นเฟรนช์ฟรายที่มีซอสของไข่เค็มสไตล์การตกแต่งร้านโดยรวมเนี่ยเราพยายามทำให้เป็นครอบครัวที่สุด ด้านหน้ามีของเล่นมีเกมนะฮะมีบาร์ครับพื้นที่บาร์ค่อนข้างยาวทีเดียวนั่งได้หลายคนนะครับ สามารถมานั่งชิลได้ดื่มได้นะครับ แล้วก็ที่เลือก Fender เพราะว่ามันเข้ากับการตกแต่งแบบสไตล์ cottage นะครับเป็น Family Cottage เนี่ยแล้วก็ทำให้มันดูเหมือนอยู่บ้านมากขึ้น แล้วก็แน่นอนครับมีความคลาสสิกนะครับเพราะตัวนี้เป็นการออกแบบคล้ายๆกับแอมป์กีตาร์ในสมัยรุ่นแรกๆทำให้มันเข้ากับตัวร้านได้ดีทีเดียวครับ เรื่องเสียงของ Fender ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วฮะดีที่สุดอยู่แล้วครับ ปรับได้ด้วยจะเป็นในส่วนของเสียงแหลมเสียง ทุ้มนะครับ สามารถจับได้ตามใจชอบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปล่งออกมาได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นเพลง ร็อกคลาสสิกเองก็ดีนะฮะโฟล์กเองก็ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบแนวแบบ homey homey นะครับสไตล์ครอบครัวมาที่นี่ได้ครับ